ตรงนู้นเยอะกว่านี้เมื่อวานเยอะกว่านี้เมื่อวาน
แสดงว่ากำลัง เพราะว่า ครับผมก็บอกแล้วว่าถ้าบริษัทจังหวัดลงมา
ยาวไม่ จบวันสองวันแล้วครับปีใหม่นี้
ครับ
ปีใหม่เนี่ยระวังอาจจะระวังปีใหม่นะครับ เพราะว่า มันเป็นช่วง
ทีมงานเก็บ แล้วรถจะไปยืมเขามาตัด ทุกวันก็ไม่ได้ใช่ปะ ใช่ ที่เราว่าอย่างนี้ช่วย
หลังรถยังมีเลยนะกระดูก อันนี้แบบ ที่
แจ้ง คืออย่างนี้ ผมมันมีกล้องหน้าแต่ว่าถ้าให้คนของเราไล่เนี่ยเราไม่ได้มีทักษะเรื่องการ มันต้องประสานให้ตำรวจเลยให้ มาดูกล้องดูอะไรว่ารถคันที่วิ่งบ่อยๆเนี่ยคือเนี่ยใคร เพราะมันมีถึง แปด
เนี่ยทั้งแนวเลย
ต้องเริ่มต้นต่อก็ต้องตามหา
หรือซีพีมัน
แต่เนี่ยมันเป็นซากใหม่ มันรอยใหม่
แพะนี่จะเลเขาก็ฟันแล้วว่าไม่ใช่ใช่ไหมจะเล หรือไม่แน่ใจ
หมาไม่เขี้ยวฮะ
อันนี้มันมีหัวแปะ
แต่หมาไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้
งัวก็ไม่ใช่
อ้าวแล้วอะไรหมาก็ไม่ใช่หรอ นี่เราเป็นไร
สดสดเลย
ตำบลบางพลับของเราปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยมี ผู้ประกอบการนำซากสัตว์เอามาทิ้งนะครับ เป็นกระดูกนะครับแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็น ในเบื้องต้นท่านอดุลบุญสมท่านนายกเทศบาลตำบลบางพลับได้ประสานปศุสัตว์จังหวัดแล้วก็ท่านสาธารณสุขอำเภอแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านมาดูพื้นที่ แล้วก็เป็นเหตุรำคาญในส่วนของเทศบาลของเราก็มีการ จัด เก็บนะครับซากสัตว์ซึ่งให้ปศุสัตว์ตรวจสอบแล้วว่าถ้าไม่ติดเชื้อเนี่ยเราก็จะขอเอาไปทำลาย นะครับแล้วก็ตามพรบรักษาความสะอาดแล้วก็ ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบว่า พื้นที่บริเวณนี้ห้ามทิ้ง ซากสัตว์ซึ่งจะก่อให้เกิดเหตุรำคาญในพื้นที่ครับก็ขออนุญาตนำเรียนในเบื้องต้น ครับ
ครับขอบคุณครับ
แต่คงเป็นป้ายเล็กๆนะครับ
ชาวบ้านรับรู้ในคนที่
ป้ายเล็กๆห้ามทิ้งซากสัตว์บริเวณนี้นะครับแล้วก็ใส่ตาเทศบาล
ครับครับ
ครับแล้วเดี๋ยวจะทำให้ครับ
ความได้
ก็เดี๋ยวกำจัดซากให้แล้วก็ติดป้ายให้แล้วก็เดี๋ยวไปไล่กล้อง
ครับ นี่ถ้าไล่กล้องรู้ว่าใครเนี่ยผมก็จะไปต่อได้ เป็นโรงฆ่าเถื่อนเป็นใครเนี่ยเราก็เช็คย้อนกลับได้
นะ
แล้วก็จะมีกฎหมายเรื่องพรบควบคุมการฆ่าสัตว์อยู่
ก็ คงแจ้งแค่รถที่เข้ามาบริเวณนี้
อ่า อ่าแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครมันก็ ยังย้อนกลับไม่ได้
ถ้า
ฝากกำนันด้วยนะกำนันไก่
มันมีคนที่ไล่กล้องเก่ง ไอ้น้องคิงอะตำรวจ คนนี้เก่งมาก
ของสภ.ชัยพฤกษ์เนี่ยนะ
สพชัย คนนี้เก่งเก่งแล้ว
เดี๋ยว กับทีม
เดี๋ยวลองประสานสพชัยพฤกษ์ชื่อน้องคิง
กำลังไล่ มันก็ ต้องไล่ทีละเฟส
คนเนี้ย ไล่กล้องเก่ง
ก็ตามนี้แล้วกันนะครับครับครับสวัสดีครับครับ
ครับ ครับที่
คือแต่เฉพาะหน้าเนี่ยเคลียร์คนกลาง
เราต้องดับให้ได้ มันแก้ไม่หายเนี่ย เก็บเมื่อวานวันนี้มาอีกแล้ว วันนี้เก็บพรุ่งนี้มาอีกแล้วมันไม่ใช่อ่ะก็ต้องหาวิธีการมาทำยังไงให้มันเป็นเรื่อง ให้เป็นเรื่องให้จริงจังแล้วถามว่าพวกผมมานั่งไล่เนี่ย แล้วมันมาทิ้งมันมีอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมันมีอะไรขึ้นมาเหตุขึ้นมาใครรับผิดชอบอ่ะ
ครับ
มันจะข้ามมันไล่จับมันเปล่า
แต่ทีนี้มันต้องมีหลักฐานไง
เดี๋ยวมันมีปืนมีอะไรขึ้นมาเนี่ยมันสู้ขึ้นมาทำไง
ครับ นี่ต้องมีหลักฐานมีกล้องหรือว่าท่านกำนันสอดส่องมาเนี่ย
ผมบอกว่าจริงๆอย่างเงี้ยอย่างน้อยตอนนี้เราที่ข้อมูลที่มีมันมีกล้องอยู่เพราะนั้นต้องเอาหน่วยงานที่เขาไล่เก่งๆเข้ามาช่วย
มีตัวผู้ดำเนิน ครับ
ไล่ว่าถามว่าเรื่อง ชำแหละเถื่อนเนี่ยผมว่าไม่เรื่องเล็กนะ
อ่า
เพราะนั้นต้องประสานขอพอมาช่วยไล่ให้ว่ากล้องที่มีอยู่เนี่ยรอบๆเนี่ยผมมองว่าไล่ได้ แล้วมันสามารถที่จะดูได้ถ้าไอ้รถคันนี้มาซ้ำๆๆเนี่ยมันต้องตั้งข้อสังเกตตรงนั้นแล้ว
ครับ
แล้วไล่เลยมันจะได้ตั้งต้นตอ
มันจะได้ย้อนกลับได้ย้อนกลับว่าใคร
ใช่ คือถ้าถามให้พวกเรามานั่งไล่เนี่ยผมมองว่าอีกชาตินึงก็ไม่เจอ
คือตอนนี้ไม่รู้ไงเรา
ใช่แต่มันมีกล้องอยู่ผมมีกล้องอยู่
จะเป็นหมูเป็นแพะแต่เราไม่รู้ไงว่าใคร
ผมมีกล้องอยู่หลายจุด
ครับ
ซึ่งถามว่า ตำรวจเคยมาไล่เนี่ยจับโจรก็ยังได้เลยแต่เขามี วิธีการของเขาไง
นี่
เขาไม่ได้ดูแค่ตรงนี้หรอกเขาดูรถที่วิ่งมาจากไหนทิศไหนเลย แต่ต้องประสานความร่วมมือเขาว่าเคสอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะได้แก้ปัญหา ให้จบไปเลย เพราะถ้ามันเป็นขยะอย่างเดียวยังเขาว่ายังไม่ค่อยน่าสนใจแต่ถ้ามันเป็นเรื่อง หมูเถื่อนหรืออะไรเงี้ยมันก็น่าสนใจกว่าเพราะมันก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขามาชำแหละแล้วมาขายให้คนเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่า เดี๋ยวกลายคนเป็นปัญหาอีก
ถ้ารู้ว่าใครเราจะได้ย้อนกลับจะมีพรบควบคุมการฆ่าสัตว์
ใช่ ครับ ครับนั่นแหละ
ใช่ป่ะ แต่ต้องรู้ว่าใครเราเช็คย้อนไปฆ่าเถื่อนไหม
ใช่ ครับ
จำหน่ายไม่ได้รับอนุญาต
ก็อาจจะต้องให้ผมมองว่าต้องประสานกับ
ฆ่าก็
เอาแค่อำเภอก็ได้อำเภอประสานสภ.ให้ช่วยตรงนี้ผมมองว่าเฉพาะพวกเราอย่างเดียว มันก็ได้ระดับเดียวผมก็ได้แค่เก็บทิ้งอย่างเดียวมันไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอก
ครับ
การตายนั่นของ ติดหลอกหรือเปล่า